รู้จัก Insectta สตาร์ทอัพสิงคโปร์ที่ใช้หนอนแมลงวันเปลี่ยนขยะให้เป็นเงิน หลายคนอาจไม่รู้ว่า 40% ของปริมาณอาหารทั่วโลกจบลงที่ถังขยะ โดยรวมแล้วมีปริมาณขยะอาหารมากกว่า 1.2 ล้านตันในทุกปี สิงคโปร์ก็ถือเป็นหนึ่งในประเทศที่เจอปัญหาขยะอาหารเช่นกัน แม้จะเป็นประเทศที่ไม่ได้มีขนาดใหญ่มาก แต่ในปี 2020 มีการสร้างขยะอาหารกว่า 665,000 ตัน และมีเพียง 19% เท่านั้นที่ถูกรีไซเคิล ทำให้เกิดสตาร์ทอัพอย่าง Insectta ที่มองเห็นโอกาสในการเปลี่ยนขยะอาหารให้เป็นเงิน โดย Insectta ใช้หนอนแมลงวันทหารดำ หรือที่คนไทยรู้จักกันในชื่อ หนอนแมลงวันแม่โจ้ หรือแมลงวันลาย เพื่อย่อยอาหารเน่าเสีย อาจฟังดูไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่สิ่งที่ทำให้ Insectta นั้นพิเศษก็คือ บริษัทสามารถสกัดวัสดุชีวภาพจากหนอนแมลงวันได้ ไม่ว่าจะเป็นสารไคโตซาน สารเมลานิน และโปรไบโอติก โดยสารไคโตซานมีคุณสมบัติทางการแพทย์คือ ใช้ต้านการอักเสบ สามารถนำไปใช้เป็นส่วนผสมในการผลิตยาและเครื่องสำอาง ส่วนสารเมลานิน มีคุณสมบัตินำไฟฟ้า และสามารถใช้ในแบตเตอรี่ได้ ที่ผ่านมาสารไคโตซานส่วนใหญ่จะสกัดมาจากหอยหรือปู แต่การสกัดจากแมลงจะช่วยให้มีความยั่งยืนมากกว่า เนื่องจากแมลงต้องการน้ำ พลังงาน และพื้นที่น้อยกว่าในการเติบโต นอกจากนี้ซากของหนอนแมลงสามารถนำไปใช้เป็นอาหารสัตว์ ส่วนมูลก็นำไปใช้เป็นปุ๋ยได้อีกต่อ เรียกได้ว่าไม่มีอะไรสูญเปล่า ซึ่งถือเป็นไปตามที่ชั่วไข่หนิง ผู้ก่อตั้งบริษัทได้ตั้งใจไว้ ทั้งนี้ Insectta ได้เริ่มก่อตั้งในปี 2560 ด้วยความช่วยเหลือจากหน่วยงานด้านวิทยาศาสตร์และการวิจัยในประเทศสิงคโปร์ ปัจจุบัน บริษัทต้องให้อาหารแก่หนอนแมลงวันทหารดำมากถึง 8 ตันต่อเดือน โดยใช้ทั้งเศษอาหารและขยะจากโรงงาน โดยบริษัทตั้งเป้าที่จะผลิตสารไคโตซานให้ได้ 500 กิโลกรัมต่อวัน และตอนนี้บริษัทกำลังร่วมมือกับบริษัทเครื่องสำอางในสิงคโปร์เพื่อใช้สารไคโตซานเป็นส่วนผสมในการทำมอยเจอไรเซอร์ นับว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่น่าสนใจในการกำจัดขยะ และนำหนอนแมลงวันทหารดำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ ซึ่งในประเทศไทยนั้นมีขยะกว่า 26.7 ล้านตันต่อปี โดยขยะอาหารคิดเป็น 64% ของปริมาณทั้งหมด อย่างไรก็ตาม ประเทศไทยยังขาดระบบการคัดแยกขยะ ทำให้ขยะอาหารเน้นใช้การกำจัดโดยวิธีการฝังกลบ แม้จะง่ายสะดวกและลดต้นทุนต่อธุรกิจ แต่ก็ทำให้เกิดความสูญเสียทรัพยากรที่ยังมีค่าโดยเปล่าประโยชน์